วันนี้เรารับประทานอาหารค่ำที่บ้านนะคะ อันนี้คือโฮมเมดทั้งหมดเลย อาหารที่เราจะทานในค่ำวันนี้ เอ่อเป็นอาหารซีฟู้ดหรืออาหารทะเลนะคะ เริ่มจากเมนูแรกค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้น เป็นกุ้งขาว เอ่อกุ้งขาวนี่เป็นกุ้งน้ำกร่อยนะคะ ที่เขาบอกตัวใหญ่ๆสดๆเลยค่ะ เราซื้อเอ่อมาจาก ตลาดนะคะ ตลาดลานโพนาเกลือที่เป็นตลาดอาหารทะเลสดๆเลยนะคะ วันนี้ราคากิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์พิเศษเลยเขาบอกนะคะ แล้วก็อบวุ้นเส้นดูค่ะ สีสวยมากเลย สีสวยจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเมนูต่อไป ก็เป็นเมนูกุ้งเช่นเดียวกัน ก็กุ้งขาวตัวใหญ่ๆสดๆเช่นเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็เอ่อเราซื้อมาพร้อมกันกับที่เราทำอบวุ้นเส้นนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ อันเนี้ยคือเอ่อเป็นกุ้งคั่วเกลือนะคะ นี่ไม่ได้แกะเปลือกไม่ได้แกะอะไร ใครจะทานก็แกะเองนะคะ อ่ะทีนี้เมนูต่อไปค่ะ นี่เมนูหอยนะคะ หอยใหญ่หอยยาว ดูค่ะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆสดๆ ใหญ่จริงๆค่ะ ดูนะคะ เนี่ยตัวใหญ่ๆยาวๆเลย เห็นไหมคะ ยาวเกือบเท่า โทรศัพท์เครื่องนี้เลย นะคะ แล้วก็สดๆด้วย เนี่ย อันนี้เราซื้อกิโลกรัมละ หกสิบ บาทค่ะ นะคะ เอามาดูถัดไปเป็นหอยแครง หอยแครงวันนี้เราจะซื้อมาสองไซส์นะคะ อันนี้ไซส์นี้ขนาดเนี่ยนี่ค่ะ เราซื้อมา ตัวนี้หรือว่าไซส์นี้นะคะ ซื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ที่พวกเราซื้อมาในวันนี้ นี่ค่ะ ดู ดูค่ะ ไซส์ใหญ่มาก นี่ ให้เทียบเทียบเห็นกันน้องๆนะคะ เนี่ย อันนี้คือไซส์ไซส์เล็กรองลงมา เดี๋ยวเทียบให้เห็นเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ สองไซส์นะคะ วันนี้ที่ซื้อหอยแครงมา ตัวใหญ่นี่นะคะ เราซื้อกิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ บาท ราคาวันนี้นะคะ แล้วก็ไซส์เล็กลงมา นี่ค่ะ น้องเล็กๆนี่ค่ะ เราซื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตัวไซส์ใหญ่เนี่ยประมาณ สิบ ตัวนะคะ ต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เนี่ยอาหารทะเล เราก็ทำเองที่บ้านนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนะคะ โขลกเองตำเอง ปรุงเอง ดูค่ะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลย ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ตั้งโต๊ะเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว รอแต่คนมาทานนะคะ <laughs> รอแต่คนมารับประทานเท่านั้นนะคะ รอแขกมาค่ะ เนี่ย จะกินหมดไหมเนี่ย กินกี่คนคะวันนี้ มามาค่ะ มาทานอาหารค่ำด้วยกัน กินซีฟู้ดนะคะ มาค่ะ อันนี้ ดูดูหอย มาดูหอยใหญ่ค่ะ เนี่ย หอยแครง ตัวใหญ่ๆนี่ค่ะ เปิดดูข้างในนะคะ ว่าตัวใหญ่ไหม ดูนะคะ อันนี้เราทำแบบสุก เนี่ยเปิดออกมาแล้ว นี่ค่ะ
วันนี้แหละ เออ
นี่ นะคะ เนี่ย เนี่ย ตัวตัวประมาณเนี้ย ไหนจิ้มดู เนี่ย
จานมึงมาดิ
อืม แซ่บ จี๊ดจ๊าดค่ะ อร่อยค่ะ
ชื่อ เอา
อืม
เออคนนี้รีวิวหน่อยค่ะรีวิว
รีวิวอะไรคะ ทางโน้น
รีวิวหน่อยค่ะรีวิวสาหร่าย
อ่ะชิมค่ะชิม ชิมค่ะ ชิมสาหร่าย สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ โน้น
อร่อย
อร่อยไหมคะ อร่อย สดสดอืม